สวัสดีครับเพื่อนๆอุทัยพินิจนะครับผมจาก เอ็มเพรส รีฟริกเจอเรชั่น แล้วก็ศาสตร์พินิจวิศวกรรมนะครับ เพจชิลเลอร์ระบบหล่อเย็นและอะไรที่ทำความเย็นนะ อันนี้คืออะไรนะ เป็น panel control นะครับของไอตัวชิลเลอร์ที่เราประกอบนะครับ เรามาดูทีละตัวอะไรนี่มาดูนี่ High มันคือไม่ใช่ High หรอกมันคือ HPS 1 cut ใช่ไหม H ก็คือ High Pressure High นะครับ P ก็คือ Pressure นะครับ S ก็คือ Switch นะครับ High Pressure Switch 1 ตัวที่ 1 นะครับ cut นะ มันจะมีเห็นไหม High Pressure Switch ตัวที่ 2 cut ก็หมายความว่า สมมติว่ามันตัดแล้วกันสมมติว่ามันขึ้นไฟนะครับ ถ้าตัว 2 ขึ้น มันหมายความว่าไงตัว 2 ขึ้น มันหมายความว่า ตัว 2 นะคอม2นะครับ High เกินนะครับ High side เกินนะครับ ก็คือสูงเกินนะครับ เขาก็จะตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วตัดการทำงานแล้วมันก็จะมาโชว์ที่ตัว นี้นะครับ lamp นี้โชว์นะ ไฟสีแดงจะติดนะครับ เราก็รู้ว่า high มันตัด high มันตัดปุ๊บเราก็ ไปกด reset มันมีปุ่ม reset นำมาดูข้างหลังกันปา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 มานี่นี่นี่